สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราหยิบเรื่องที่แบบใกล้หูเรามากๆเลย ก็คือเรื่องแคะหู หรือบางคนก็เรียกว่าปั่นหูนี่แหละค่ะ
ครับผม
เป็นกิจกรรมที่แบบบางคนอาจจะคุ้นเคยมากๆทำกันเองในครอบครัว หรืออาจจะเคยไปลองใช้บริการตามร้านต่างๆ
ครับ
แต่สำหรับบางคนเอออาจจะฟังดูเอ๊ะแปลกๆ หรืออาจจะน่ากลัวนิดๆด้วยซ้ำ
ใช่ครับ มันก็มีหลายมุมมองเนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ จากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งแบบบันทึกทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมในเอเชียที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน
อืม ครับ
มีบทความทางการแพทย์ คำแนะนำจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ที่สำคัญคือเสียงจากคนที่เคยไปลองมาจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราหามานี่คือรอบด้านมากๆเลยครับ ตั้งแต่มองว่ามันเป็นเอ่อส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเก่าแก่ในจีน ญี่ปุ่น เวียดนาม
ค่ะ
ไปจนถึงประสบการณ์ส่วนตัวของแต่ละคนที่เน้นความรู้สึกผ่อนคลาย ที่เขาเรียกกันติดปากว่าฟินนะนะครับ
อ่าฮะ ฟินฟินจักจิกจี้อะไรแบบนั้น
ครับผมรวมถึงเอ่อคำเตือนด้านสุขภาพที่สำคัญมากๆ จากมุมมองทางการแพทย์ด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะสำรวจเรื่องนี้ให้รอบด้านที่สุดเลยครับ ให้เห็นภาพรวมชัดๆว่าจริง ๆ แล้วการแคะหูเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มีดีมีเสียยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่รากเหง้าทางวัฒนธรรมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ดูเหมือนว่าการแค่หูในเอเชีย โดยเฉพาะในจีนนี่เขามีประวัติมายาวนานมากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ยาวนานกว่าที่เราคิดเยอะเลย มีบันทึกว่าอาจจะย้อนไปได้ถึงสมัยราชวงศ์ฮั่นนู่นเลยครับ
โห นานมาก
ใช่ครับ แต่ตอนนั้นอาจจะจำกัดอยู่ในหมู่ชนชั้นสูงก่อน แล้วก็ค่อยๆ แพร่หลายมากขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง
อ๋อค่ะ
จนกระทั่งกลายเป็นบริการที่หาได้ทั่วไปตามโรงน้ำชา โรงอาบน้ำในสมัยราชวงศ์ซ่ง อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่ามันค่อยๆ เปลี่ยนจากเรื่องส่วนตัวมากๆ ของชนชั้นนำมาเป็นกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจที่คนทั่วไปเข้าถึงได้มากขึ้น
แล้วก็มีเมืองที่แบบโดดเด่นเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยใช่ไหมคะ อย่างเฉิงตู
ใช่เลยครับ เฉิงตูนี่ถือเป็นศูนย์กลางการแค่หูมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงเลยก็ว่าได้
โห
ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นภาพที่คุ้นตามากๆครับ ตามสวนสาธารณะ ริมถนน ร้านเสริมสวย หรือตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็ยังมีบริการนี้อยู่
สิ่งที่ทำให้น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือเรื่องของเครื่องมือนะคะ ดูจากข้อมูลแล้วคือ มันไม่ใช่แค่ไม้แค่หูธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกัน
ไม่ใช่เลยครับ เครื่องมือเขามีความเฉพาะทางมากๆ มีหลากหลายชนิดเลยครับ ตั้งแต่ที่เรียกว่ามีดเมฆหรือ cloud knife หน้าตาจะคล้ายๆ มีดเล็กๆ เอาไว้ขูดเบา
ฟังดูน่ากลัวนิด ๆ นะคะ มีดเมฆ
<laughs> ฮ่าฮ่าครับ แต่เขาคงมีความชำนาญสูง แล้วก็มีช้อนตักหูหรือ ear spoons หลายๆ ขนาดหลาย ๆ รูปแบบ
ค่ะ
ไปจนถึงพวกไม้ปั่นที่เรียกว่า ticklers อะครับทำจากไม้หรือโลหะ แล้วก็พันด้วยขนนกต่างๆ
ขนนก
ใช่ครับ ขนห่านบ้างขนนกยูงบ้าง เอาไว้แบบปั่นเบาๆ กระตุ้นให้รู้สึกจั๊กจี้ รู้สึกผ่อนคลาย
อ๋อ เน้นความรู้สึก
ครับผม บางทีก็มีส้อมเสียงหรือ tuning forks ด้วยนะครับ เคาะแล้วเอามาจ่อใกล้ๆหู ให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเบาๆ เป็นศาสตร์และศิลป์เลยทีเดียว
แล้วยังมีเทคนิคเฉพาะทางด้วยที่เรียกว่าซานซินเออร์อี้ใช่ไหมคะ ที่พัฒนาโดยคุณหลี่ฉุนหลินในฉงชิ่ง อันนี้ยิ่งดูเหมือนยกระดับการแคะหูไปอีกขั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ เทคนิคซานซินเออร์อีนี่น่าสนใจมาก เพราะเขาผสมผสานเอาเอ่อศาสตร์การแพทย์แผนจีนเข้ามาด้วย
อ๋อเหรอคะ
ครับ มีตั้ง สิบ ขั้นตอน แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ออกแบบเองกว่า ยี่สิบ ชิ้น คือมันไม่ใช่แค่การทำความสะอาดแล้ว แต่เน้นเรื่องการเตรียมจิตใจ การสร้างสมาธิ ความสงบ ความผ่อนคลายให้กับคนที่มารับบริการ ถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยครับ
ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะเนี่ย แล้วเหมือนกับว่าเทคนิคนี้ได้รับการยอมรับมาก ถึงขั้นขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของนครฉงชิ่งเลย
ใช่ครับ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญในระดับวัฒนธรรมท้องถิ่นจริง ๆ แล้วก็ยังมีการเปิดสถาบันสอนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะครับ
โห มีสอนเลย
ครับ ซึ่งก็สะท้อนว่านี่เป็นศาสตร์ที่ต้องอาศัยทักษะ ความชำนาญ ความนิ่ง ความแม่นยำ แล้วก็ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่การแค่แค่เขี่ยๆทั่วไป มันเน้นเรื่องประสบการณ์ และความรู้สึกเป็นหลักเลยครับ
ฟังดูแล้วน่าลองเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วไม่ใช่แค่ในจีนเท่านั้นที่ญี่ปุ่นก็มีวัฒนธรรมคล้ายๆกันที่เรียกว่ามิมิโซจิ
ครับผม มิมิซูจิ
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมเพื่อสุขอนามัย แล้วก็เพื่อความเพลิดเพลินเหมือนกัน บางที่มีบริการพิเศษแบบนอนตักแล้วก็แคะหูให้ด้วยนะคะ สร้างความรู้สึกอบอุ่นผ่อนคลายไปอีกแบบ
อ่าใช่ใช่ครับ เคยได้ยินเหมือนกัน ส่วนในเวียดนามก็จะเจอบ่อยเป็นบริการเสริมในร้านตัดผม ควบคู่ไปกับการนวดอะไรแบบนี้
ค่ะ
ก็เพื่อทำความสะอาดหูแล้วก็ช่วยผ่อนคลายความเครียดไปด้วยในตัว
จะเห็นได้ว่าถึงแม้รายละเอียดปลีกย่อยอาจจะต่างกันไปบ้างในแต่ละที่เนาะ แต่แก่นหลักๆ ที่เหมือนกันในหลายวัฒนธรรมเอเชียก็คือ การแคะหูมันเป็นมากกว่าแค่การทำความสะอาดจริง
ครับผม มันเป็นเรื่องของความผ่อนคลาย การปรนนิบัติ หรือบางทีก็การเชื่อมความสัมพันธ์กันด้วยซ้ำ
ๆ ใช่ค่ะ ทีนี้เราลองมาฟังประสบการณ์จริงจากคนที่เคยไปใช้บริการกันบ้างดีกว่าค่ะ มีเรื่องเล่าจากผู้ใช้ Reddit คนหนึ่ง เขาไปลองที่ร้าน Ear Cleaning and Relaxation Mansion ในย่านเทียนจีฝางที่เซี่ยงไฮ้
อ๋อครับ ย่านนั้นนักท่องเที่ยวเยอะนะ
ใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าบรรยากาศร้านดูดี สะอาด แล้วก็ตกแต่งแบบจีนโบราณ ไม่ได้ดูเป็นร้านที่แบบจงใจทำเพื่อนักท่องเที่ยวจ๋าขนาดนั้น
อ่า ก็น่าสนใจนะครับ แล้วเขาเล่าว่ายังไงบ้างครับ ประสบการณ์เป็นไง
เขาประทับใจความเป็นมืออาชีพของผู้ให้บริการมาก ๆ เลยค่ะ บอกว่าขั้นตอนต่างๆ เนี่ยเน้นความผ่อนคลายจริง ๆ มีการใช้ขนมปัดเบาๆ รอบๆ หู แก้มคอ เขาใช้คำว่า super tingly เลยนะคะ
โหจั๊กจี้สุด
ใช่ค่ะ จั๊กจี้มาก ๆ แล้วที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าประสบการณ์ส่วนใหญ่เนี่ย มันเน้นไปที่เสียงที่ได้ยินตอนทำมากกว่าความรู้สึกทางกายสัมผัสโดยตรงซะอีก
อ๋อ การเน้นที่เสียงนี่น่าสนใจนะครับ มันตอกย้ำเลยว่านี่เป็นประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสที่มันมันซับซ้อนจริง ๆ
ค่ะ
เสียงขูดเบาๆ เสียงปั่น เสียงลมเป่าอะไรแบบเนี้ยมันคงสร้างความรู้สึกเฉพาะตัวมากๆ ที่หลายคนบอกว่าฟินหรือผ่อนคลายแบบบอกไม่ถูก ซึ่งนี่อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้คนติดใจ แม้ว่าจะมีคำเตือนทางการแพทย์ออกมาเรื่อยๆ ก็ตาม
ใช่เลยค่ะ เขายังเล่าอีกว่ามีบางจังหวะที่เสียงดังไปบ้าง แต่ก็สามารถส่งสัญญาณบอกผู้บริการได้นะ แล้วก็รู้สึกพอใจมากๆที่สุดท้ายสามารถเอาขี้หูชิ้นที่มันติดแน่นอยู่ออกมาได้สำเร็จ
อืม ครับ ก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ทั้งเรื่องความสะอาดและความฟินไปพร้อมกัน
ค่ะ ค่าบริการตอนนั้นเขาบอกว่าประมาณ หกสิบแปด หยวน ก็ราวๆ สามถึงสี่ร้อย บาทสำหรับ สามสิบ นาทีก็ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ
ครับผม
แต่ก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ มันไม่ใช่ห้องส่วนตัว มีเตียงของลูกค้าคนอื่นอยู่ใกล้ ๆ กัน ซึ่งเขาก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติในจีน
ครับ วัฒนธรรมเรื่องความเป็นส่วนตัวในพื้นที่บริการแบบนี้ อาจจะต่างกันไปในแต่ละที่เนาะ การอยู่ในพื้นที่เปิดโล่ง มีคนอื่นอยู่ด้วยอาจจะไม่ได้รบกวนประสบการณ์ของคนที่เขาคุ้นเคยกับรูปแบบนั้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ทีนี้มีอีกประสบการณ์หนึ่งมาจากผู้ใช้ TikTok อันนี้ไปลองแคะหูแบบริมถนนในเฉิงตูเลยค่ะ
โอ้โห street style เลย อันนี้น่าจะคนละ feel กับร้านเมื่อกี้เลยนะ
คนละ feel เลยค่ะ บรรยากาศดูคึกคักเข้าถึงง่าย มีร้านอาหารอยู่ข้างๆเลย
แล้วเขาว่าไงบ้างครับ ฟินไหม
เขาบอกว่าฟินมากค่ะ รู้สึกแปลกๆ แต่ก็ผ่อนคลาย มีจั๊กจี้บ้าง เหมือนทำสปาหู แล้วมีช่วงที่ใช้เครื่องมือบางอย่างที่ทำให้เกิดเสียงดัง แล้วก็รู้สึกตื่นเต้น จนเขาเปรียบเปรยว่าเหมือนหูเร่งรถไฟเหาะเลยทีเดียว
ฮ่าฮ่า roller coaster for ears เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ แสดงว่ามันให้ความรู้สึกที่หลากหลายจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่ผ่อนคลายอย่างเดียวละ มีมิติของความตื่นเต้น สนุก แปลกใหม่เข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ พอทำเสร็จก็มีการหยดน้ำยาอะไรสักอย่าง แล้วก็ใช้ไม้พันสำลีเช็ดทำความสะอาดขั้นสุดท้าย เขาบอกว่ารู้สึกสดชื่นมาก รู้สึกได้รับการปรนนิบัติอย่างดี แล้วก็อยากกลับไปทำอีก
ครับผม
ค่าเสียหายอันนี้ประมาณ ห้าร้อย บาทค่ะ ก็จะเห็นว่าทั้งสองเคสนี้ประสบการณ์ค่อนข้างจะออกมาในทางบวกนะคะ คือมีความพึงพอใจแล้วก็รู้สึกพิเศษจริง ๆ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจจากผู้ใช้ Reddit คนเดิม เขาเล่าเสริมว่าการแคะหูเนี่ยเป็นเรื่องปกติในครอบครัวเขาเลย คือทำกันเองที่บ้าน
อ๋อ ทำกันเอง
ครับ ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนว่ามันไม่ได้เป็นแค่บริการเชิงพาณิชย์อย่างเดียว แต่มันยังมีมิติทางสังคม ความสัมพันธ์ในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การดูแลร่างกายให้กันในครอบครัวมันก็เป็นการแสดงความรักความผูกพันอย่างหนึ่ง ในหลาย ๆ วัฒนธรรมเอเชียเนาะ เอาล่ะ เราได้เห็นทั้งมิติทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ แล้วก็ประสบการณ์ความฝิ่นกันไปพอสมควรแล้วนะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาสำคัญที่เราต้องมาพิจารณาอีกด้านหนึ่ง ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือมุมมองด้านสุขภาพค่ะ
ครับผม
ซึ่งข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ทั้งบทความทางการแพทย์ ทั้งคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆในเรื่องนี้เลยนะคะ เริ่มจากการทำความเข้าใจเจ้าขี้หูหรือซีรูเมนกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ประเด็นแรกสุดที่ต้องเคลียร์กันเลยก็คือ ขี้หูเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งสกปรกหรือของเสียที่ต้องกำจัดทิ้งนะครับ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ จริง ๆ แล้วมันคือสารคัดหลั่งตามธรรมชาติที่มีประโยชน์มาก ๆ เลย ส่วนประกอบหลัก ๆ ของมันก็คือ เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วหลุดลอกออกมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ผสมกับพวกสารคัดหลั่งจากต่อมไขมัน ต่อมขี้หูในรูหู ซึ่งก็มีพวกไขมัน กรดไขมัน คอเลสเตอรอล แล้วก็มีเอนไซม์ที่สำคัญอย่างไลโซไซม์ที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย
โอ้โห มีประโยชน์ขนาดนั้นเลย แล้วหน้าที่หลักๆของมันคืออะไรบ้างคะ จากข้อมูลที่เรามี
หน้าที่หลักๆ เลยก็คือช่วยเคลือบผิวหนังในรูหูชั้นนอก ให้ความชุ่มชื่น แล้วก็ช่วยดักจับฝุ่นละออง สิ่งสกปรก หรือแม้กระทั่งแมลงตัวเล็กๆ ไม่ให้มันหลุดเข้าไปทำอันตรายถึงเยื่อแก้วหูข้างใน
อ๋อ เป็นเหมือนเกราะป้องกันด่านแรก
ใช่ครับ แล้วด้วยความที่มันมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ด้วยครับ ค่า พี เอช ประมาณ สี่ ห้า มันก็เลยช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อราได้ในระดับหนึ่งด้วย
สุดยอดเลยค่ะ แล้วร่างกายเรามีวิธีจัดการกับมันเองไหมคะ หรือว่าเราต้องแคะออกอย่างเดียวเลย
ร่างกายเราเก่งมากครับ มีกลไกทำความสะอาดตัวเองอยู่แล้ว เรียกว่า ceruminokinesis
เซรูมิโนไคเนซิส
ครับ คือผิวหนังในรูหูเนี่ย มันจะมีการเคลื่อนตัวช้าๆ จากด้านในออกมาด้านนอก เหมือนสายพานลำเลียงเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ร่วมกับการขยับของขากรรไกรเวลาเราเคี้ยวอาหาร พูดคุย มันก็จะช่วยดันขี้หูเก่าๆ ให้ค่อยๆ เคลื่อนออกมาที่ปากรูหู แล้วพอออกมาข้างนอก มันก็จะค่อยๆ แห้งแล้วก็หลุดร่วงออกไปเองตามธรรมชาติครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าปกติแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับมันเลยสิคะ
โดยหลักการแล้วใช่ครับ ร่างกายจัดการตัวเองได้
แล้วเรื่องที่บางคนขี้หูเปียก บางคนขี้หูแห้งล่ะคะ อันนี้ข้อมูลอธิบายว่ายังไงบ้าง
อ๋อ อันนี้เป็นลักษณะทางพันธุกรรมครับ ไม่ได้เกี่ยวกับความสะอาดหรือสุขภาพเลย มันมีความสัมพันธ์กับเชื้อชาติ
ค่ะ
คนยุโรป คนแอฟริกันส่วนใหญ่มักจะมีขี้หูเปียก คือจะสีน้ำตาลตาลเหนียวเหนียวชื้นชื้นๆหน่อย ส่วนคนเอเชียตะวันออก ชาวพื้นเมืองอเมริกัน มักจะมีขี้หูแห้ง จะเป็นสีเทาๆ หรือสีน้ำตาลอ่อนๆ เปราะๆหน่อย
อ๋อ เป็นเรื่องของยีน
ใช่ครับ เป็นผลจากยีนตัวหนึ่งที่ควบคุมการสร้างสารคัดหลั่งในต่อมขี้หู ไม่ได้บ่งบอกถึงความผิดปกติอะไรเลยครับ แค่ลักษณะต่างกัน
โอเค ชัดเจนเรื่องขี้หูแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญที่ข้อมูลทางการแพทย์เน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือเรื่องอันตรายจากการแคะหูนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ไม้พันสำลี หรือที่เราเรียกติดปากว่า cotton bud
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย บทความสุขภาพหลายชิ้นใช้คำแรงๆเลยนะครับว่า เป็นความคิดที่ผิดอย่างยิ่ง หรือสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาด
ทำไมถึงขนาดนั้นเลยคะ
เหตุผลหลักๆ เลยก็คือ ปลายสำลีของ cotton bud เนี่ย ส่วนใหญ่มันมีขนาดใหญ่กว่ารูหูของเราครับ พอเราแยงเข้าไป แทนที่จะการเอาขี้หูออกมา มันกลับกลายเป็นการดันขี้หูส่วนใหญ่ให้ลึกเข้าไปอัดแน่นกันอยู่ด้านในแทน
อ้าว กลายเป็นดันเข้าไป
ใช่ครับ มันไปขัดขวางกลไกการทำความสะอาดตามธรรมชาติที่เมื่อกี้เราคุยกัน แล้วก็อาจจะทำให้ขี้หูก้อนนั้นมันแข็งตัวจนเกิดการอุดตันตามมาได้ง่าย ๆ เลยครับ
นอกจากการดันขี้หูเข้าไปแล้ว การใช้ cotton bud หรือว่าอุปกรณ์อื่น ๆ แคะหูเนี่ย มันยังมีความเสี่ยงอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีความเสี่ยงหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกคือ ผิวหนังในรูหูเราเนี่ยมันบอบบางมาก การใช้ไม้แคะหรือแม้แต่ cotton bud ถูๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดรอยถลอก หรือบาดแผลเล็ก ๆ ได้ง่าย ๆ เลยครับ ซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ค่ะ
แต่แผลเล็ก ๆ พวกนี้แหละครับ คือช่องทางให้เชื้อโรค โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียอย่าง Pseudomonas aeruginosa หรือ Staphylococci ที่ปกติมันอาจจะอยู่บนผิวหนังเราหรือในสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเนี่ย มันเข้าไปก่อให้เกิดการติดเชื้อในหูชั้นนอกได้ ที่เราเรียกว่า otitis external หรือหูชั้นนอกอักเสบ หรือบางทีก็เรียกว่า swimmer's ear
อ๋อ ที่ปวดปวดหูบวมๆ แดง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาการแบบนั้นเลย แล้วถ้าเกิดเราพลาดพลั้งมือ แคะลึกเกินไป หรือใช้ของมีคมของแหลมๆแคะ
อันนี้น่ากลัว
ยินโดยตรงเลยครับ
โห น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วอย่างการไปใช้บริการแคะหูตามร้านต่างๆ ล่ะคะ ถ้าเครื่องมือเขาไม่สะอาดพอ
อันนั้นก็เป็นความเสี่ยงสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยครับ ถ้าเครื่องมือที่ใช้ร่วมกันหลายๆคน ไม่ได้รับการทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างถูกต้องตามหลักการแพทย์เนี่ย มันก็เป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อโรคชั้นดีเลยครับ ทั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา หรืออาจจะรวมถึงเชื้อไวรัสบางชนิดด้วย จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ง่าย ๆ เลย
ฟังดูแล้วการพยายามทำความสะอาดหูด้วยตัวเองแบบผิดๆ หรือการไปใช้บริการที่เราไม่แน่ใจเรื่องความสะอาดเนี่ย มันก็อาจจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าขี้หูอุดตันหรือ impacted cerumen ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วอาการของภาวะนี้มันเป็นยังไงคะ สังเกตได้ยังไงบ้าง
อาการที่พบบ่อยๆเลยก็คือ จะรู้สึกหูอื้อๆครับ รู้สึกแน่นๆในหู การได้ยินมันลดลงไม่ชัดเหมือนเดิม
ค่ะ
บางคนอาจจะมีอาการปวดหูหรือคันมากๆในรูหู หรืออาจจะมีเสียงดังในหูทั้งๆที่ข้างนอกไม่มีเสียงอะไร หรือที่เรียกว่า tinnitus
เสียงวิวีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เสียงวิวี่หรือเสียงหึ่งหึ่งๆก็ได้ บางรายอาจจะมีอาการเวียนศีรษะ บ้านหมุน หรือ vertigo ได้ด้วย หรือแม้กระทั่งมีอาการไอเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ก้อนขี้หูมันไปกดทับ หรือไปกระตุ้นเส้นประสาทในบริเวณใกล้เคียงครับ
โห อาการหลากหลายเหมือนกันนะคะ แล้วสาเหตุหลักๆ ก็คือมาจากการใช้ cotton bud หรือการพยายามแคะออกผิดวิธีเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นเป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดเลย นอกจากนี้ก็อาจจะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วย เช่น คนที่ลักษณะทางกายภาพมีรูหูแคบ หรือโค้งงอผิดปกติโดยธรรมชาติ
อ๋อ ค่ะ
ผู้สูงอายุที่กลไกการขับขี้หูตามธรรมชาติมันทำงานได้ช้าลง หรือคนที่ร่างกายผลิตขี้หูออกมาเยอะผิดปกติ หรือแม้แต่คนที่ใส่ที่อุดหู earplugs หรือใส่เครื่องช่วยฟังเป็นประจำ อันนี้ก็อาจจะดันขี้หูให้เข้าไปสะสมเรื่อยๆได้เหมือนกัน
แล้วถ้าเราสงสัยว่า เอ๊ะ เราน่าจะมีขี้หูอุดตันแล้วล่ะ ควรจะทำยังไงดีคะ แคะเองแรงๆเลยได้ไหมคะ
ไม่ควรเด็ดขาดเลยครับ การพยายามแคะเองตอนที่มันอุดตันแล้วเนี่ย ยิ่งเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ หรือดันให้มันลึกและแน่นกว่าเดิมอีก
ค่ะ
ทางที่ดีที่สุดคือ คุณไปพบแพทย์ครับ คุณหมอเขาจะใช้เครื่องมือส่องดูในรูหู otoscope เพื่อยืนยันการวินิจฉัย แล้วก็จะเลือกวิธีที่เหมาะสมและปลอดภัยที่สุดในการนำขี้หูออกให้
ซึ่งมีวิธีไหนบ้างคะที่คุณหมอจะใช้
ก็มีหลายวิธีครับ อาจจะใช้เครื่องมือเล็กๆ ค่อยๆ ดูด suction หรือคีบ forceps ออกมา หรืออาจจะใช้วิธีฉีดล้างด้วยน้ำเกลืออุ่นๆ ที่เรียกว่า ear irrigation
ฉีดน้ำล้างหู
ครับ หรือในบางกรณีที่ขี้หูมันแข็งมากๆ คุณหมออาจจะสั่งยาหยอดหูประเภทที่ช่วยละลายขี้หู cerumenolytics ให้กลับไปหยอดที่บ้านสัก สองถึงสาม วันก่อน เพื่อให้ขี้หูมันอ่อนนุ่มลง แล้วค่อยนัดกลับมาเอาออกอีกที ซึ่งวิธีเหล่านี้จะปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากกว่าการพยายามแคะเองเยอะเลยครับ
ฟังดูแล้วการดูแลเรื่องหูเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และสำคัญกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ แล้วมันก็มีกรณีที่ร้ายแรงกว่าแค่การอุดตันธรรมดาด้วย อย่างกรณีศึกษาของคุณโจ ชายวัย ห้าสิบ ปีที่มีพฤติกรรมแคะหูทุกวันเป็นเวลา สิบ ปี อันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ กรณีของคุณโจนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญมาก ๆ เลย คือเขามีพฤติกรรมชอบแคะหูเป็นประจำทุกวันนานเป็น สิบ ปี จนกระทั่งเริ่มมีอาการปวดที่หูข้างซ้าย แล้วก็มีของเหลวไหลออกมาเรื้อรัง
ค่ะ
ตอนแรกก็อาจจะคิดว่าเป็นแค่หูอักเสบธรรมดา แต่พอไปตรวจละเอียดกลับพบว่าเป็นมะเร็งของช่องหูชั้นนอก หรือ external auditory canal cancer
มะเร็งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งเป็นมะเร็งชนิดที่พบได้น้อยมาก ๆ เลยนะครับ สถิติทั่วโลกคือประมาณ หนึ่ง ในล้านคนต่อปีเท่านั้นเอง
แล้วการแคะหูเป็นประจำทุกวันเนี่ย มันสามารถเป็นปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งได้เลยเหรอคะ
คุณหมอผู้ดูแลเขาให้ความเห็นไว้น่าสนใจครับว่า การระคายเคืองเรื้อรัง chronic irritation ต่อผิวหนังในช่องหู จากการแคะหูซ้ำๆเป็นเวลานานๆเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยร่วมอย่างหนึ่งที่ไปกระตุ้นให้เซลล์บริเวณนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงผิดปกติ และพัฒนาไปเป็นเซลล์มะเร็งได้
อ๋อ คือไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรง แต่เป็นปัจจัยเสริม
ประมาณนั้นครับ คือไม่ใช่ว่าแคะหูแล้วจะเป็นมะเร็งทุกคนแน่นอน แต่การกระทำซ้ำๆที่สร้างความระคายเคืองเรื้อรัง มันเพิ่มความเสี่ยงได้ โดยเฉพาะในคนที่อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ร่วมด้วยอยู่แล้ว
แล้วอาการเริ่มต้นของมะเร็งชนิดนี้ มันแยกยากจากโรคหูอักเสบทั่วไปไหมคะ
แยกยากมากครับ อันนี้เป็นปัญหาสำคัญเลย เพราะอาการในระยะแรก ๆ อย่างที่บอกคือปวดหู มีน้ำหรือหนองไหลออกมาจากหู หูอื้อ การได้ยินลดลง เวียนศีรษะ เสียงดังในหู อาการมันเหมือนกับหูชั้นนอกอักเสบเรื้อรัง หรือหูชั้นกลางอักเสบมากๆเลยครับ
ค่ะ
มันเลยทำให้การวินิจฉัยที่ถูกต้องอาจจะล่าช้าได้ง่าย กว่าจะรู้ว่าเป็นมะเร็งจริง ๆ ก็อาจจะอยู่ในระยะที่มันลุกลามไปมากแล้ว
ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลต่อการรักษาแล้วก็โอกาสรอดชีวิตอย่างมากเลยใช่ไหมคะ ตามข้อมูลที่บอกว่าถ้าตรวจเจอตั้งแต่ระยะแรก ๆ โอกาสรอด ห้า ปีนี้สูงถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ แต่ถ้าไปเจอตอนที่มันลุกลามไปแล้ว อาจจะเหลือแค่ประมาณ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่ามันลุกลามไปถึงไหน
น่ากลัวมาก
ครับ การรักษาหลักๆ ก็คือการผ่าตัด ซึ่งอาจจะต้องผ่าตัดเอาโครงสร้างของหูออกไปค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว อาจจะร่วมกับการฉายรังสีหรือเคมีบำบัดด้วย เป็นการรักษาที่ค่อนข้างหนักครับ ดังนั้นการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง เช่น การแคะหูโดยไม่จำเป็น หรือการปล่อยให้มีภาวะหูอักเสบเรื้อรังโดยไม่รักษาเนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการป้องกันครับ
พอฟังข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า การแคะหูเป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ คือด้านหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรม ประสบการณ์ส่วนตัวที่สร้างความสุข ความผ่อนคลาย หรือความฟินอย่างที่เราพูดกัน
ครับผม
แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีความเสี่ยงทางการแพทย์ที่ชัดเจนมากๆ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการติดเชื้อ ไปจนถึงปัญหาร้ายแรงอย่างการสูญเสียการได้ยินหรือแม้กระทั่งมะเร็งได้เลย
ใช่ครับ มันเป็นการชั่งน้ำหนักที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ระหว่างความพึงพอใจทางประสาทสัมผัสที่เราได้รับในตอนนั้น หรือการสืบทอดทางวัฒนธรรม กับคำแนะนำทางการแพทย์สมัยใหม่ ที่อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยและสุขภาพในระยะยาว
ค่ะ
การที่เราได้รับรู้ข้อมูลถึงสองด้านอย่างรอบด้านแบบนี้ จึงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำหรือถ้าจะทำจะทำอย่างไรให้มันปลอดภัยกับเรามากที่สุด
สรุปแล้วนะคะ การเจาะลึกเรื่องการแคะหูในวันนี้ ก็ทำให้เราได้เห็นภาพที่หลากหลายมิติมากๆเลย ทั้งความผูกพันทางวัฒนธรรมที่มีมายาวนาน ความรู้สึกฟินส่วนตัวที่หลายคนก็แสวงหา แล้วก็คำเตือนทางสุขภาพที่สำคัญมากๆ ที่เราก็มองข้ามไม่ได้จริง ๆ นะคะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อค่ะ ว่าในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลด้านสุขภาพเข้าถึงได้ง่ายมากๆ มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่ชัดเจนขนาดนี้ เราจะสร้างสมดุลระหว่างการรักษาประเพณี หรือการหาความสุขส่วนตัวจากการแคะหู กับการดูแลสุขภาพหูของเราตามหลักการแพทย์สมัยใหม่ที่ถูกต้องได้อย่างไรบ้าง
หรืออาจจะเป็นอีกคำถามที่น่าขบคิดไม่แพ้กันก็คือ คุณค่าของประสบการณ์ความฟินที่มันเกิดขึ้นแค่เพียงชั่วขณะจากการแคะหูเนี่ย เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับสุขภาพของเราในระยะยาวแล้วเนี่ย สิ่งไหนที่เราควรจะให้ความสำคัญมากกว่ากัน ก็เป็นคำถามที่แต่ละคนต้องลองนำข้อมูลที่เราได้คุยกันในวันนี้ ไปพิจารณา และหาคำตอบที่เหมาะสมกับตัวเองดูนะครับ